สวัสดีครับ วันนี้วันเกิดของพระจันทร์ฉาย เราจะมาเซอร์ไพรส์กัน มาตามมา พี่หวังทำอะไรพี่
ปักเทียนอยู่ปักเทียน ไปปักเทียนมันสานะ ปักเทียนวันเกิด
บอกครับ วันเกิดใครพี่เกิดตาเป็ด
มันเป็ดเอ้ยไม่ใช่พ่อมันพ่อมัน
พ่อมันอย่างนั้น เกิดไอ้นนท์
ไอ้นนท์
ไอ้นนท์อยู่ไหนไอ้นนท์อยู่ไหน นนท์อยู่ไหน กองอยู่นั่นแพนไปไอ้นนท์พระจันทร์ฉาย
ยังไม่รู้ตัวยังไม่รู้ตัวใจเย็นพี่ใจเย็นขอ
นี่ตามมาเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้โหพี่หวังทำอะไรเนี่ย
ไอ้ไม่เป็นไร
พี่หวังทำอะไรเนี่ย
เป่าเทียนไม่เป็นไรเจ็ดแม่นี่ใครวางเลยเนี่ยไอ้เหี้ย
โอ้ยขี้ ไปใช้ก่อนไปใช้ก่อน
ว่าไปใช้อยู่ยึดแม่
ดู ไอ้วัด เฮียยังไม่ได้เป่าไปซะแล้วเค้กกู จบแล้ว
เฮ้ยเฮ้ยไม่เป็นไรนี่ดู
พี่หวังถือนะ หวังถือนะ
ปิดไฟครับ
เย็ดแม่เอ้ย
เค้กนี่ซื้อมาประมาณ320,000ครับ
ครับเจ้าของวันเกิดครับอาจารย์ฉาย พี่นนท์ครับ
กูรู้แล้วกว่าจะจุดเทียนเสร็จกูว่าละลายหมด <laughs> กูดูแล้ว
มึงอยู่เฉยดิ
อุ้ยหลังโดนมือ
เอ้ยใจเย็นอดทนไว้
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
มึงทนดิ
ไปก่อนคือ มาดูนะครับว่าพระจันทร์ฉายมันจะเป็นสีหน้ายังไงตามมานะ
ไปดิไปดิลองต้องเจมดิ
ตามมา โอเคหนึ่งสองสามวางถือโอ้โหร้อนวางถือ
มึงดิ
หนึ่ง สองสามไปตามมาแล้วเฮ้ย เปิดแฟลชดิเปิดแฟลช
ไม่ไปครับ
ตามมาตามมา Happy birthday
Happy
Happy
ขออีกรอบขออีกรอบมาขออีกรอบ
เอาไป Happy เอาเลยเอาเลย เนี่ย เราเล่นแล้วไง
มึงอ่ะ
อย่าเล่นดิจบแล้ว
กูรู้กูรู้กูรู้เพื่อนกูรู้เพื่อน
เฮ้ยเดี๋ยวของไม่เกิดเฮ้ยเดี๋ยวของไม่เกิดเฮ้ย พี่อังพี่อังพี่อัง
น้องอ่ะ
เราก็มาเล่นกูมึงดู เฮีย
มาทำงานต่อ
มึงดู เฮีย ไอสัตว์แล้วก็มาเล่นกูด้วยพี่หวังดู เหลือมึงด้วยเนี่ยเออไอ้เหี้ยมึงทำเล่นเหี้ยอะไรเนี่ย
คนแรกเลยผมอ่ะ
ไอสัตว์ ไอ้เหี้ยเดี๋ยวมาดูตามพี่หวังนี่โอ้ยเหี้ยกูไม่เกี่ยวนะไอ้สัตว์เนี้ย พี่หวัง พี่หวังเล่นอะไรของเนี่ยดูโอ้ตายแล้ว ไอ้เหี้ยเอิร์ธคนแรกเลยนะ
ต่อไปขวดได้ต่อ
โอเค